พี่อ๊อฟ ปองศักดิ์ comeback แล้วจ้า ปล่อยเพลงใหม่รักนี้หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Forever ค่ะ แถมได้ ThomasKong มาเล่น MV เพลงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป react กัน ใหม่เนี่ยเตรียมตับมาพร้อมแล้ว เพราะว่าจากที่ดู teaser จากที่ดูโปสเตอร์มานะ ดูเหมือนว่าเราอาจจะได้เสียน้ำตาจากเพลงนี้นะคะ ยิ่งบวกกับเสียงพี่อ๊อฟเข้าไปอีกแบบเตรียมตับพังได้เลยปะเริ่มกันเลยดีกว่า ใน teaser เขามีพูดแบบคุณพ่อมาส่งหรอแบบไม่นะไม่ลุ้นมากนะ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ไม่เอานะ
อย่าวิ่งนะลูก
มันจะต้องไม่ตับพังขนาดนั้นนะ ต้องไม่ใช่พ่อ
สวัสดีค่ะคุณครู
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ คุณพ่อมาส่งเหรอครับ
หัวใจเต้นเลย ไม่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  พูดออกมารู้ว่าไม่ใช่
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร
อ๋อ ยังไม่เฉลยเล่าย้อนหลังก่อน
แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
คืออะไรอ่ะน้องโดนรังแกมาด้วยกันตอนเรียนเหรอ
รักที่ผ่านมาไม่มีคำว่านิรันดร์รักที่จบลงก็มีราคาของมัน ยิ้มมาแค่ไหน
ใครแกล้งน้องก้อง
ต้องร้องไห้สักวัน และฉากสุดท้ายทุกครั้งก็เหลือแค่ฉัน แต่ฉันก็ปิดตาเหมือนไม่เคยรู้ตอนจบ
ฟ้องครูเลยลูก
แล้วก็เอาใจลงไปรักใครอีกคน มองข้ามทุกความเสียใจ แค่ได้รักใครสักคน
นี่มันคนติดแอคหรือเปล่า
ต่อให้ต้องแลกด้วยสิ่งใด ก็เพราะฉันแค่ชอบเวลา
ทำไมน้องโดนแกล้งตลอดเลยอ่ะ
ที่ตัวเองมีความรัก แค่ได้ให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับมัน
ไอเด็กพวกนี้นี่มัน
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี
เพลงเพ้ราะนะ
หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกันร่องรอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด
เอ้ยเพลงมัน
ใครเตือนก็จำแต่การกระทำเหมือนเดิม
เมื่อกี้คือตั้งใจอ่านเนื้อเพลงอยู่นะทุกคน
ไม่กลัวเจ็บช้ำเพราะใจมันชาเหลือเกินฉันคงทนไว้
ให้เงิน
แค่ความผิดหวัง ถ้าโดนแทงข้างหลังคงไม่ทะลุหัวใจ
เอ้ย
ก็เพราะฉันแค่ชอบเวลาที่ตัวเองมีความรัก
โอ้ยน่ารักปั่นจักรยาน โอ้ยน่ารัก
แค่ได้ให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับมา แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้
เฮ้ย catchy นะฟังแบบ
หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
แป๊บเดียวแบบสามารถร้องคอคอตามได้เพลงติดหูง่ายมาก
เพราะเมื่อมีเธอข้างกันร่อง
เฮ้ยเพลงมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้น เฮ้ยมีความหวังละเพลงมันไม่ได้แบบ ความหมายมันไม่เชิงเศร้าอ่ะมันเป็นไปในทางที่ดีมากกว่านะ อ้าว อีกแล้วโดนแกล้งอีกแล้ว
ได้รู้เมื่อเธอเข้า มา ฉันโชค
อุ้ยฉากตรงนี้ดีจังเลยอ่ะ
คอยกอดฉันในวัน
อ้าวแอบถ่าย
ความรักก็เลยสำคัญกว่าบาดแผลที่แล้วมาก็จางหาย
อื ม เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อ่ะหยุดทัน ใครมาช่วย คุณครูเหรอ เอ้า เอารูปที่แอบถ่ายให้ครูดูอีก แล้วไงแต่ครูต้องมาจัดการเด็กที่รังแกกันก่อนไหมอะ เฮ้ย
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร
อย่าทำน้อง
แค่ได้มีเธอตรงนี้
อ้าวเป็นพ่อ
หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
คุณพ่อทำไมทำงี้อะคะ
เพราะเมื่อมีเธอข้างกาย
ชอบฉากนี้มากเลยอะฉากตรงใต้สะพาน ริมน้ำ
ร่องรอยน้ำตาก็จาง
อุ้ยโทมัสยิ้มเมื่อกี้น่ารักมาก
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้ายที่ฉันไม่ต้องเจ็บปว
โห โห เฮ้ย เฮ้ยไม่เคยเห็นโทมัสก้องเล่นดราม่า feel นี้มาก่อนอะ
ด ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
เก่งนะเนี่ย
เป็นรักที่ชั่วนิรันดร์
เฮ้ย เฮ้ยน้องเก่งอะ โหคุณครูสายตาวาวอนมากจีบเขาเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณพ่อค่ะ
นี่ไงไม่ใช่คุณพ่อ
วันนี้ คุณอาแวะมาส่งค่ะ
คุณอะหนูเก่งมากลูก
อ๋อ
เป็นหลานที่ดี
ฝากร้านด้วยนะครับ คุณครู
คุณครูจีบเลยไม่ใช่คุณพ่อจีบคุณอาเลย
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้า
น่ะแล้วแบบคุณครูคือเปลี่ยนเลยจากสายตาเมื่อกี้นึกว่าเป็นคุณพ่อพอบอกว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณครูเปลี่ยนเลย
ย เป็นรักที่ชั่วนิรันดร์
น่ะเห็นไหมคุณครูสายตาเปลี่ยนเฮ้ยโทมัสเก่งนะเก่งนะสายตาเปลี่ยนนะ เฮ้ยน้องเก่ง
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร
ขอฟังเพลงอีกนิดนึง
แค่ได้มีเธอตรงนี้
แม้จะต้องเจ็บเท่าไรแค่ได้มีเธอตรงนี้
หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกายร่องรอยน้ำตาก็จาง
อ่า อย่างที่ใหม่เข้าใจเลย
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้า ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด
ให้รักนี้คือสุดท้ายที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด มันอาจจะหมายถึง เมื่อก่อนเคยผ่านความรักที่เจ็บปวดมา แต่ว่าความรักนี้ขอเป็นความรักสุดท้ายที่ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป มันก็สามารถโยงได้กับ MV นี้ที่ปลายเปิดด้วยนะว่าแบบ ความรักของพวกเขาอะเนี่ยเคยเจ็บปวดมาก่อนเมื่อสมัยเด็ก แต่ถ้าได้สานต่อคราวนี้อาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายที่ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่อ๊อฟขาสามารถออกเพลงใหม่มาได้เลยค่ะ แล้วก็ทำ MV ภาคต่อค่ะ คุณครูกับคุณอาจีบกัน เป็นรักที่ไม่ต้องเจ็บปวดนะคะ รอ support นะคะ ถ้าทำ MV ภาคต่อค่ะ feel หลังจากดูจบคือแอบรู้สึกดีกว่าที่คิดเอาไว้นะ ตอนแรกใหม่กะว่าแบบมันจะต้องตับพังแน่เลยแนวแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอะไรประมาณนั้นนะ คือเรานึกถึงพี่ออฟเนาะ บวกกับโปสเตอร์ บวกกับ teaser ที่ปล่อยมา เรานึกว่ามันจะแบบขยี้มากๆ เศร้ามากๆ น้องก้องอาจจะเป็นพ่อหรือเปล่าหรือยังไงที่แบบรักเป็นไปไม่ได้แต่แบบMV เขาไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น มันเป็นเรื่องราวความรักที่อาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดมาด้วยกัน แต่ว่ามันก็มีปลายเปิดให้เราสามารถไปคิดต่อได้ แถมเพลงนี้ของพี่ออฟนะคะ catchy มากเลย ฟังแป๊บเดียวเข้าหูเลย มันเหมือนแบบฟังแค่นิดเดียวท่อนต่อไปเราสามารถร้องคลอคลอตามได้แล้วอะเนื้อเพลงทำนองอะไรคือมันเข้าถึงง่ายมากๆ แล้วบวกกับเสียงพี่ออฟไปอีกนะคะ มันดีมากๆเลย มันเพราะมากๆเลยใหม่เชื่อว่าเพลงนี้จะกลายเป็นเพลงโปรดที่ใหม่ฟังซ้ำๆซ้ำๆในช่วงนี้อย่างแน่นอน MV ก็ดีมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นจาก ThomasKong แล้วน้องๆก็ทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ว่าพี่ออฟคะขอเพลงภาคต่อได้ไหมคะ สาววายอยากดูเวอร์ชันสานต่อว่าคุณครูกับคุณอาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อไป ถ้าใครอยากตามไปดู MV เพลงนี้นะคะ ก็สามารถตามไปดูกันได้ค่ะที่ช่องของ Official White Music ค่ะ นอกจาก MV แล้วเนี่ยเขายังมีคลิป Behind the Moment ด้วยนะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ทั้งของฝั่ง ThomasKong แล้วก็ของฝั่งพี่ออฟเลย หรือว่าสามารถตามไปฟังเพลงนี้กันได้นะคะ ทุก streaming platform เลยค่ะ